ลงแล้วครับมะลิร้อยห้าช่วงนี้ฮะ ตลาดรารับซื้อฮะ เปิดสิบสี่บาทครับท่านนะฮะ วันนี้วันแรกครับเปิดสิบสี่บาทครับวันนี้มะลิร้อยห้าเริ่มเกี่ยวแล้วหลังจากที่กขสิบห้า หมดไปจากทุ่งแล้วนะฮะ ในเขตท้ายหลัง เทศบาลตำบลรัตนบุรีครับ วันนี้มาที่หมู่สิบบ้านน้อยสนาม อีกแล้วครับท่านนะ โอ้เตรียมผ้าแล้วฮะเสียเอเตรียมผ้าแล้วฮะ ประมาณสามอุ้มนะฮะ โอ้ไม่ได้ข่าวได้ข่าวเกี่ยวข้าวใช่ไหมวันนี้
ครับครับครับว่า
ประมาณประมาณกี่ไร่ครับเนี่ย
อ๋อก็ เอ๊ะประมาณเหรอ เออสามสามสามสิบไร่สามสิบไร่
สามถึงเท่าไหร่นะ อู้สามสิบไร่เฮ้ยชี้ชี้นะฮะชี้ชี้นะครับ
อ่ะ นู่นครับจากนี่
เออ
แล้วก็ไปนู่นเลย
ทำเองใช่ไหมครับหรือว่ายังไง
ทำเองทำเองนู่นพุ่นเลยพุ่นอย่างไกลเลยอ่ะ
วิ อู้ อู้หนูใช่ไหมเนี่ยที่เป็นโนนใช่ไหมเนี่ยภูเขาใช่ไหมน่ะ
นู่นนั่นนั่นแหละนั่นแหละนู่นล่ะเห็นเห็นหรือเปล่า
โอ้เห็นเห็นครับเห็นครับ
นู่นล่ะเป็นเป็นเป็นภูเขาภูภูโอ้โปดอยู่น่ะเออนั่นแหละ
เออ ใส่ใส่ใส่ข้าวแล้วครับวันนี้นี่
เออดูดูข้าวปีนี้เออสวยมาก
เอ้คุณคุณคุณจะเดาะไทยตลอดเลยผมคุณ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 พูดภาษาไทยใช่ไหมครับนี่
เออผมเออเคยทำงานอยู่ในเมืองกรุงเออแล้วก็
โอ้ แต่แต่กรุงเทพใช่ไหม
ในกรุงเทพแต่ก็
เออ ก็เลยติดไทยตลอดใช่ไหม
มันก็มีไทยนำไทยนำแล้ว
ไอ้คุณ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 พูดภาษาเราเราไม่ค่อยเพราะไม่ไม่ค่อยชัดเลยยังไง
ลาวนำ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เพราะว่า
เออมันมันลิ้นลิ้นมันลิ้นมันแข็งหรือยังไง
ลิ้นมันลิ้นมันไปทางไทยหมดเลยเออแล้วก็หน้าเกี่ยวข้าวผมก็จะลงมาเกี่ยว
โอ้ เออ
มาเกี่ยวข้าวเสร็จเกี่ยวข้าวเสร็จผมเดี๋ยวผมก็ต้อง
ตกลง
ลงลงไปกรุงเทพอีก
ลง ไปทำงานอะไรครับได้ข่าวว่าทำงานห้างใช่ไหมหรือไง
เออ เออตอนนี้สับสนมากเลย
เพราะอะไรฮะ
เพราะว่าเศรษฐกิจไม่ค่อยดีผมก็อยากจะอยู่บ้าน
เออ
อืมไปสักพักหนึ่งก่อน
เออ
เพราะว่ามันให้มันเศรษฐกิจมันดีๆก่อนแล้วผมถึงจะว่าจะลงไปกรุงเทพ
เออ
ตอนนี้ก็รู้สึกว่าอยากจะโต้ลมหนาวสักพักหนึ่ง
โอ้
แล้วก็ให้มันสบายใจสักหน่อยหนึ่งเพราะว่ากรุงเทพผมก็สักก็ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่
อืมอืม เออ
ตอนนี้ผมสนใจที่ทุ่งนากว้างเหลืองอลามเป็นเรือนทองไปเลย
อุ้ยทุ่งนา ครับ
นาทองนาทองเขาเรียกว่านาทองเหลืองอลามไปทั้งหมด
เออ ไปดูไปดูพาไปดูรวงหน่อยฮะรวงข้าวได้ข่าวว่าใส่ปุ๋ยอะไรครับนี่
อ่า อ๋อ
ปุ๋ยขี้งัวได้ไงครับ
ก็มีส่วนผสมนะครับ ส่วนผสมของข้าวเนี่ยก็
โอ้โห
ก็มีหลายอย่างครับ
โอ้โห
อ่าดีก็ดูรวงครับ
โอ้โห
สวยสวยมาก
สวยๆครับสวยสวยสวย
สวยมากเลย
เออ
เออ
งามแท้ๆเลยครับนี่
เอองามอีหลี
งามอีหลีครับ
เอองามอีหลีอีหลอกระดอกกระเดีย
งาม ครับ
อ่า
นี่คุณขนาดคุณพูด
เอามาแล้วมาแล้ว
ขนาดคุณพูดเราไม่ชัดนะนี่
ขนาดบอบอบอละโอ้โหลดมาไถแล้วมาไถทางโล่งแล้ว
อุ้ย โอ้โห
ผ่านมา
โอ้โหเสียโอมาเองครับเนี่ยเสียโอมาเองครับนี่
ฮะ เดี๋ยว
เออ
โอ้ยผ่านมาไถเก็บอะไรดอกมีผ่าน เอ
เกี่ยวคอยเจาะไว้คุณด้วย เนี่ยผานมันจกมันบ่ได้โมเมนต์ผานมันเนี่ยนี่
แข็งได้ดินแข็ง ดินมันแข็งก็ต้องปาดก่อน
นี่คือข้าวของเสี่ยต้อยครับ ไม่ใช่ต้อยหมวกแดงครับตัวนี้ ต้อยกรุงเทพฮะ นะฮะ นาพี่ต้อยกรุงเทพประมาณสามสิบกว่าไร่ฮะแกชี้ไปนู่นเนี่ยต้นไม้แต่ตายนู่นนะครับ มูลมรดกแกตกทอดไว้เยอะนะฮะ นะฮะ นะพี่ต้อยฮะไม่ใช่ต้อยหมวกแดงฮะต้อยกรุงเทพฮะ ทำงานกรุงเทพนานนะฮะแกพูดไทยไม่ค่อยชัดเอ้ยพูดลาวไม่ค่อยชัดนะฮะ โอ้โหดูข้าวแกใส่ข้าวมะลิร้อยห้าครับ หลังจากที่เกี่ยวข้าวก็ขอเสร็จเมื่อวานเนี่ยนะฮะ หมดทุ่งรัตนบุรีพอดีฮะวันนี้ก็เป็นหน้าที่ของข้าวมะลิร้อยห้าที่จะเสียบ แทนนะฮะช่วงนี้รถเกี่ยวข้าวก็เริ่มทยอยแล้วนะฮะมาแล้วนะฮะ ข้าวปีนี้สวยงามมากครับเพราะว่าฝนน้อยฝนน้อยเพราะว่าข้าวเขาไม่ค่อยชอบน้ำเท่าไหร่ฮะ ถ้ามีน้ำเยอะมันจะล้มอย่างนี้ฮะ ลำต้นจะไม่ค่อยแข็งแรงนะฮะเพราะว่าถ้าบางท่านใส่ปุ๋ยไม่ ไม่เต็มที่ก็อาจจะไม่อาจจะล้มตามลมครับเพราะว่าช่วงนี้ลมเริ่มแรงนะฮะตัวนี้นาอีกคนละเจ้านะฮะ อีกข้าวก็ยืนต้นนะตัวนี้เขาใส่ปุ๋ยดีเนาะ อีของเฮียต้อยเนี่ยแกใส่ปุ๋ย หมักชีวภาพฮะข้าวแกสมบูรณ์ดีนะ ฮะวันนี้เริ่มแล้วฮะเริ่มแล้ว เกี่ยวข้าวทีไรจะมีปัญหากันทุกปีฮะนาข้างๆเคียงกันฮะก็จะไม่ค่อยถูกกันนะฮะเพราะอะไรก็ไม่รู้ฮะ นะฮะ เริ่มแล้วฮะเริ่มเสียงดังฟังชัดเต็มไปหมดแล้วทุ่งนาฮะข้าวมาเรียบร้อยห้า เริ่มจะดังกิ้วก้าวแล้วนะฮะ เอาแล้วครับวันนี้ คือเกี่ยวข้าวทุกปีเลยญาติพี่น้องจะทะเลาะกันทุกปี ไม่อยากให้ข้ามนา คันเทนาคันนั้นเป็นนาคนนี้นะฮะ เออเออ นะอ่ะ อ๋อกะว่าในครั้งนี้นี่ประมาณตีไว้ประมาณกี่อุ้มครับนี่พี่
โอ้ประมาณ ประมาณไม่ได้เพราะว่าทุกปีเนี่ยมันก็หลายอุ้มนะ
หลายอุ้มห้าอุ้มขึ้นได้ข่าวว่าห้าอุ้มขึ้นใช่ไหม
หลายอุ้ม เออห้าห้าอุ้มขึ้นห้าอุ้มขึ้นปีปีนี้ว่า
ปีนี้ปีนี้กะไว้กะไว้ กะไว้กะไว้ประมาณหกอุ้มไหมปีนี้
อืม ประมาณประมาณ
เพราะว่าเราใช้ปุ๋ย
เอ่อชีวภาพไม่ไม่ยูเรียก็มีส่วน
ชีวภาพใช่ไหม ปุ๋ย มีโอ้ต้องต้องต้องออเดอร์พันนิดนึง
เอ่ อ อืมมันต้องมันต้องใช้ผสมคู่กันไป
อ่า ผสมผสมอืม
เพราะงั้นข้าวมันก็จะไม่มีรวงไงเราต้องผสม เอ็น ซีเอ่อผสม
เออ
เอ็น ซี ผสมแบบปุ๋ยอะไรพวกเนี้ย
เออปุ๋ย
มันสะสมหลายๆอย่างนะ
เออปุ๋ยขี้งัวขี้ควายขี้ไก่เราเนี่ยเนาะแกบเราเนี่ยเนาะ
แล้วก็ เออแล้วก็อืมมันก็มีใช้ของ ใบน้ำยาพ่น
โอ้ย
มีพ่นด้วยนะมีน้ำไอเขาเรียกว่า
เพื่อพ่นพ่นพ่นรับรวงมันพ่นฮอร์โมนมัน
รวมกันเออปวนคือว่าจะให้มัน ให้มันออกเร็วให้มันมีรวงเยอะ
เออ เออ
มีมีความอุดมสมบูรณ์ของของเมล็ด
เออ
อ่าเนี่ยนี่พ่นไปเที่ยวหนึ่ง
อุ้ย
ก่อนก่อนที่ว่ามันจะจะถอก
โอ้จะถอก
อืมจะอุ้มท้องอ่ะ
อืมนี่นี่คุณพูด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 ลาวได้ชัดมากนะคนจะถอกเนี่ย
คือเร่ง เออก็มันมันเวลามันมันจะอุ้มท้อง
มัน เออ
มันมันจะถอกอ่ะเออมันก็เราก็ต้องพ่นเร่งเขาเรียกว่าเร่ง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 อะไรเขาเรียกว่าเร่งอุ้มอุ้มท้องให้มัน
เออมันจะถอก เออเร่ง ให้มันให้มัน
ให้มันให้มันอิ่มอืมให้ให้ห่วงให้ห่วงมันใหญ่ๆ
อิ่มน่ะมันจะได้รวงโต ห่วงมันใหญ่เออ
ไอ้ห่วงห่วงมันใหญ่แบบเนี้ย
เออรวงมันใหญ่ใช่ไหม
เนี่ย เออรวงรวงเออ
นี่นี่เซวาลิ้นแข็งใช่ไหมมันเป็นห่วงอ่ะ
ใช่มันก็มาอยู่มาอยู่บ้านก็ประมาณสามเดือน
มันอยู่ลาวลาวโดนเนาะ
สามเดือนแล้วล่ะมาจาก
ประมาณสามเดือนแล้ว อืม
ตอนนั้นไปทำที่เชียงราย
เชียงรายเอ้ยได้ข่าวว่าไปอยู่เชียงรายนี่แถวเชียงรายได้ข่าวว่าหนีน้ำท่วมใช่ไหม
เออตอนนั้นอยาก ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
ถ้าไม่หนีมาตอนนั้นเนี่ยคือว่าหมาเหมือเนี่ย
สงสัย
ชีวิตคงไม่รอดใช่ไหม
สงสัยต้องไปอยู่บนหลังคานั่นแหละเพราะว่าหนีมาทันนะ
เออ ได้ข่าวว่ามีเสนฝันหลานตัวเล็กฝันใช่ไหมหลานชายฝัน
อืม อืม
เออว่าน่าจะมีเหตุเพศภัย
ใช่
กลับมาบ้านถึงประมาณแค่สองวันต้องฝั่ง
ทางนู้น
น้ำท่วมเละตุ้มเป๊ะเลยใช่ไหม
ฝั่งไอ้เออแม่สายแม่สายเชียงรายเละเลย
อืมอืม
เละเลยครับ
ตอนนั้นไปทำอะไรนะเที่ยวเชียงราย
เออไปรับเหมาปูกระเบื้องอ่ะ
รับเหมา อุ้ยปลูกกระเบื้อง
อืมรับเหมาปูกระเบื้องที่นู่น
อุ้ย ทำงานรีสอร์ทด้วย
ใช่ มันก็ ทำเสร็จไปหลังหนึ่ง
เออ
ก็ว่าเขาเขาขายไม่ออกอ่ะพูดง่ายว่าเหมือนกับกรุงเทพ
เออ เออเมืองกรุงเทพ
เหมือนกรุงเทพเลยบอกว่ามันเอ๊ะทำไมมันเศรษฐกิจมันไม่ค่อยดีเขาก็ไม่มีใครซื้อ
เออ เออ
บ้านมันก็ราคาแพงขึ้นมา
เออ อุ้ย
ไม่มีใครซื้อเขาก็เลยเจ้านายไปได้ที่รีสอร์ทเอ้ยที่
เออที่ใหม่ ที่ใหม่
ที่เชียงราย
เออ
ก็ให้เราไปเราไปก็ไปทำ
เออ
ไปทำได้หลังหนึ่งเสร็จไปหลังหนึ่งปุ๊บเขาบอกระงับก่อน
โอ้โห ระงับก่อน
ระงับก่อนก็เลยว่าที่อีกหลังหนึ่งก็บอกว่าระงับไว้ก่อนนะอย่าเพิ่งเข้านะ
อุ้ยถ้าถ้าไม่ระงับนี่เนี่ยโดนเต็มๆเลยไหม็
ก็ใช่ก ใช่ก็ว่าโดนแน่ๆไอ้น้ำน้ำป่าน่ะเพราะว่าอยู่ตีนเขาพอดี
โอ้ได้ข่าว โอ้โหได้ข่าวว่าท่วมประมาณเกือบสองสามเมตรเลยใช่ไหม
อืม ใช่ ใช่อยู่แถวถ้ำนางนอน
อืม โอ้ย
อืมแม่สาย ถ้ำนางนอนไปไปไปเที่ยวมาแล้ว
รอดวิกฤตเลยใช่ไหม
อืม รอดรอดมาถึงแค่วันวันสองวัน
อ่า ไปดูข่าวในโทรทัศน์ได้ข่าวว่าโอ้โห
ใช่
ชาวเชียงรายของเราเนี่ยน้ำท่วมเละตุ้มเป๊ะเลยใช่ไหม
เละ แมน แมน
เอออุ้ยคุณคุณพูดแมนด้วยนะ
อืมไม่ไปไปเหนือก็พูดอู้เหนือ
เออ เอออู้เหนือ
เออไปไปเหนือก็อู้เหนือ
เออ
ไปมาอีสานเฮาก็เว้าอีสานเฮาแหน่ไทยแหน่ธรรมดาเพราะว่าคนไทยในกลุ่มของเฮาเนี่ยมันหลายเห็นบ่
นะครับ ครับครับ เอออืม ครับอืม
เฮาก็ต้องสอนเฮาว่าก็เด็กน้อยก็ต้องเว้าไทยแหน่เออลาวแหน่เห็นบ่ล่ะให้ให้
เออ นี่ได้ข่าวว่าคุณไม่ใช่ต้อยหมูแดงนี่
ครับ
คุณคุณต้อยกรุงเทพใช่ไหมเนี่ย
เออไม่ต้อยต้อยแดงก็มีเตบก็มีเออมันแล้วแต่แล้วแต่สถานการณ์
เออแต่ ครับเป็นไงมาอยู่บ้านเฮาเป็นยังไงฮะ
เออ อืมสนุก
สนุก
สนุกมากเลย
บรรยากาศเป็นยังไงครับ
มันนั้นโอ้บรรยากาศเนี่ยร่มรื่น
ร่มรื่นดีเนาะ
อืมเห็น
อ่า
เห็นรวงทองเนี่ยก็รู้สึกว่ามัน
เออ
มันอุดมสมบูรณ์อ่ะ
ปีนี้จะเอาค่าจะเอาขายไหมแบ่งขายด้วยไหมยังไงหรือว่าไว้กินญาติพี่น้อง
ไม่ไม่คือว่าจะไม่แบ่งขายนะจะเก็บไว้
เออ เก็บไว้
อืมเก็บไว้ทำพันธุ์ด้วยแล้วก็หวยด้วยอืมสีสีเหวย
จำพันด้วย หวยด้วยฮะ เออสีเหวย
อืม สีเหวยด้วย
นึกว่าจะไปขายเล่นหวย
อืม ก็คือเรื่องหวยเนี่ยมันก็ต้อง
มีบ้างเนาะ
มีบ้างนิดๆหน่อยๆเราก็อย่าไป
เออ
ซีเรียสกับมันอย่าไปเคร่งครัดกับมันมากมายมันของไม่มันไม่ได้ดีเท่าไหร่
เออ เออ ปีหน้าเป็นยังไงฮะปีหน้าได้ข่าวว่าสามสิบไร่เราเนี่ยจะ
นะ อ่าปีหน้าก็
ลงข้าวเหมือนเดิมใช่ไหม
จะจะทำเหมือนเดิม
อ่า
จะลงเหมือนเดิมจะทำเหมือนเดิม
อ่า
แต่เอาสูตรเก่าเหมือนเก่าเหมือนเก่า
เอาสูตรเก่ามา
เพราะว่าดูก่อน
ทั้งทั้งที่เราอยู่กรุงเทพโดนเนาะแต่เราก็
อืม
รู้จักวิพัฒนาให้ดินเรามีอุดมสมบูรณ์
ใช่เรา อืม
ใช้ปุ๋ย
ใช่
เออเคมีผสมกับปุ๋ยชีวภาพ
อืม อ่าชีวภาพยูเรียมั่งผสมกัน
ปุ๋ยมูลไก่เออเออ บางนาเนี่ยใส่ที่ปุ๋ยเคมี
อืม
ทำอืมทำให้ดินด้านไปหมดเลย
เคมีทำให้ ใช่
ฮะ
ดิน นี่ลงลงไปเนี่ยโลมพวดพวดเลย
ลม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 ดินลมเลยใช่ไหม
โลม ดินโลม
ดินลม
อืม ดินโลมนะอุดมสมบูรณ์นะมีทุ่งนั่นนะ
อืม แต่แต่รถรถเกี่ยวข้าวมันจะไม่ติดลมเลยเนี่ยลงไปเนี่ย
โอ้ไม่ไม่คงไม่คงไม่ติดหรอกเพราะว่า
อ่า เรามีแผนสองอยู่แล้วใช่ไหม
อ่าถ้าติด ถ้าติดก็ติดตรงตรงที่
แล้วเขาเขาลองสิยู่ยู่ช่วยกันเนาะ
ตรงที่โพนอ่ะ
ที่โพนอู้ที่โพนด้วยนะ
อืม โพนที่ตรงไหนมันเป็นมันเป็นโพนอ่ะมัน
เออ โพนเก่าที่เขาเกตออก
เออโพนเก่าที่เอาดินออกอ่ะอืมที่เอาดินออกมาอืมนี่นี่ที่ที่ถมนี่นะ
เออมันมันมันจะเหนียว อ่า
นี่โพนทั้งนั้นเนี่ยเนี่ย
เอามาจากโพนใช่ไหม
อืมมาจากโพนทั้งนั้นดินถมเนี่ย
เออ
หลายโพนไง
ครับ
เออเอามาถมนี่ก็มีตีโพนทั้งนั้นเนี่ย
ครับ
ดินโพนทั้งนั้นน่ะ
อืม
ดูดูหญ้า
ครับ
หญ้าหีหมอยนี่ครับเนี่ยเนี่ยอืมนี่นี่นี่เขาเรียกว่าหญ้าไอ้ภาคภาคอีสาน
เนี่ยอุ้ย เออยาอีสานเขาเรียกว่ายาอะไรนะ
อืมภาคอีสานก็เรียกหญ้าหีหมอย
อุ้ย
เออ มัน
ชื่อแปลกนะพี่นี่นะ
มีเขาคนเฒ่าคนแก่เขาไงเขาเขาเอิ้นมา
เออเออเขาเอิ้นมาเนาะ
เวลามันเวลามัน เวลามันแก่
มันจะติดเออมันมันจะเหาะมันจะเข้าไปติดคนด้วยนะติดเสื้อผ้านะ
อืม อ๋อติดเสื้อผ้า ติดเสื้อผ้าแล้วเหมือนมันหน้าแก่แล้วก็
อ่า เขาไม่อยากหนีไปไหนนะ
ฮะ
เขาเลยติดแล้วเขาไม่อยากไปไหนนะ
มันไม่อยากไปไหน
เออ
มันก็ออกแต่ขนมันแล้วไอ้ตัวแหลมมันก็จะไม่ออก
เออออกแต่ขน ไม่ออก
อืมแหลมอ่ะ
แล้ว แล้วมันบางทีเขาเอาใส่น้ำลายมันจะหมุนเหมือนเหมือนทวนทวนเข็มนาฬิกา
เออเออเออ เออแล้วก็ชอบ
สมัยเราเป็นเด็ก
สมัยสมัยเป็นเด็กเนี่ยถอดออกมาอย่างเงี้ยปั๊บ
อ่า ลองทำทำดูหน่อยนะครับเป็นยังไงครับ
เนี่ยอ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยปั๊บ
อ่าเอามาจากใบหนึ่ง
เนี่ย
เออเอาเอาแล้วก็ใส่น้ำลายก็จิ้มใส่ทิ่มกันสมัยเป็นนักเรียน
เดี๋ยวใส่น้ำลาย อืมแล้วก็ทิ่มเลย
ประถม อ่ามันจะปักหลังจึ๊กใส่เสื้อนักเรียนเออเห็นไหม
เนี่ย ดูครับ ติดเลยครับ
เออเห็นไหม
อืม เนี่ย
นี่คือภูมิภูมิปัญญาชาวบ้านเราเนาะสมัยเราเนาะ
ไม่ออกนะ อืม เนี่ยเนี่ยไม่ออกด้วยเนี่ยดูดิดูเนี่ยเนี่ย
สมัยเป็นเด็กอะ เล่นหยอกกันสมัยเป็นนักเรียนในประถม
อืมอืม โอ้เหมือนกับเหมือนกับเข็มฉีดยาน่ะทิ่มโอ้แบบปั๊บอืม
เออเข็มฉีดยา โดนโดนหลัง เสียวาบเลยนะ
เออเออสมัยเป็นเด็กก็เล่นกันอย่างนั้น
อืมอืม ครับ
เล่นกันจะร้องไห้อะเจอเจอหลายดอกเข้าไป
ครับครับ
เออ เจอหลายดอกเข้าไป เจอหลายเม็ดเข้าไปก็ห้องกล้าคือกันแหละเด็กสมัยเป็นเด็กหน่อยเห็นบ่ล่ะ
เออ ครับ
เออ นี่ล่ะภูมิปัญญาของบ้านเฮา
ครับนี่ก็คือนาเฮียต้อยฮะพี่ต้อยไม่ใช่ต้อยหมวกแดงฮะต้อยกรุงเทพฮะ
เออ อืม ต้อติ่งเนี่ยต้อติ่ง
ต้อยติ่งฮะ
อืม
แกมาอยู่บ้านฮะขอบคุณมากครับพี่ต้อยนะ
ครับผม